สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ยายนงมาเข้าสวนค่ะพี่น้องสวนผักสวนครัวเนาะจ้ะเนาะที่ยายนงได้หว่านไว้ได้สองอาทิตย์นี่แหละค่ะประมาณสิบสามสิบสี่มื้อนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็งามได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งสิออกเนาะจ้ะเนาะนี่ นะคะ ประมาณประมาณสิบสามมื้อแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็คือผักต่างๆที่ยายนงหว่านไว้นะคะมันบ่ทันได้มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่ผักชีหอมก็ เพิ่งได้สองใบเนาะจ้ะเนาะเพิ่งออกมาได้สองใบ ค่ะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ อันนั้นก็ผักกาดดอกจ้ะพี่น้องผักกาดกระจ้อนค่ะเป็นเบี้ยเนาะจ้ะเนาะ นะคะอันนั้นก็อีกพันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอันนั้นก็ผักกาดดอกคือกันค่ะแต่ว่าอีกคนละสายพันธุ์จ้ะอันนั้นก็ผักบุ้งค่ะพี่น้อง อ่าผักหอม ต้นหอมผักคะน้าจ้ะพี่น้องนั่นค่ะ อันนี้ก็อันผักกาดอัน ผักกาดอันฮ่องเต้พันธุ์ฮ่องเต้ค่ะอยู่ข้างกำแพงนะคะพี่น้อง แล้วก็อีกหลายๆสายพันธุ์เนาะจ้ะ อันยายนงอันหว่านผสมผสานกันนะคะพี่น้อง อันนี้อันนี้ที่คักโพดมือนี้ยายนงสิมา มาถอนออกค่ะพี่น้องมันทีมันงามเกินไปค่ะ นะคะมันทีเกินนะคะเนาะยายนงก็เลยสิมาถอนไปไปแกงค่ะผักกาดน้อยนี่นะคะ ยังเบี้ยน้อยๆอยู่จ้าพี่น้องยังเป็นต้นกล้าน้อยๆอยู่ค่ะแต่มันทีเกินเนาะค่ะเนาะ นะคะอันนี้ก็ผักกาด อันผักกาดหินค่ะพี่น้องนะคะอยู่อยู่ริมขอบนี่เนาะจ้ะเนาะ กับผักชีหอมค่ะอันนี้ก็ผักชีลาวนะคะผักชีลาวแล้วก็ อ่าผักคะน้าก็กำลังออกค่ะพี่น้องนั่น นะคะแล้วก็ผักอ่าโหระพาดำค่ะพี่น้องกำลังออกคือกันจ้ะ เบิ่งนะคะมีทุกอย่างค่ะพี่น้อง มีสารพัดผักค่ะเนี่ยค่ะผักผักซี่นี่ก็ที่คักโพดจ้ะพี่น้องเนี่ยตอนหว่านยายนงบ่เห็นเนาะค่ะเนาะอันผักกาดเฮียนก็ที่คือกันจ้ะ เพราะว่าอันเม็ดเมล็ดมันสีดำเนาะค่ะเนาะก็เลยมองบ่เห็นตอนหว่านค่ะพี่น้องมันเลยทีค่ะออกมามันเลยทีเกินจ้ะพี่น้อง นะคะนี่ค่ะกำลังเป็นต้นกล้างามๆขึ้นใกล้สิพอแปะแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้ะเบิ่งเลยค่ะที่คักที่แหน่เบิ่งเลยพี่น้อง ข่อยต้องถอนออกเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันสิเดี๋ยวมันสิลวกเนาะจ้ะเนาะ คันมันลวกนี่ก็ตายไปเลยจ้ะเพราะว่ามันทีเกินเนาะจ้ะเนาะ ต้องถอนออกค่ะพี่น้อง นะคะถอนต้นน้อยๆมันนี่ละออกค่ะ นะจ๊ะพี่น้องเบิ่งเลยค่ะพุ่น ทีเกินไปนะคะเดี๋ยวมันสิลวกค่ะ นี่ มันทีโพดทีโพดจ้ะตอนหว่านมันบ่เห็นเมล็ดมันเนาะจ้ะเนาะพอหว่านไปหว่านมาพอมันออกแล้ว มันขึ้นหนาลืดปืดเลยจ้ะ พูดนะคะพี่น้อง หนาคักหนาแน่ <laughs> จ้ะอันนั้นผักบุ้งค่ะพี่น้อง นะคะ เพิ่งผักบุ้งแปลงนั่นเป็นผักบุ้งค่ะผักบุ้งกินค่ะพี่น้องกำลังงามค่ะ กำลังได้สองใบสามใบนี่แหละค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องพี่น้องสวนสวนครัวพืชผักสวนครัวที่ยายนงปลูกไว้ ได้สิบสามมื้อค่ะพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละค่ะนี่ผักกาดอัน อันนี้ผักกาดฮ่องเต้เนาะค่ะเนาะกำลังงามเนาะค่ะเนาะออกดอกแล้วก็มีจ้ะพี่น้อง นะคะ บักฮวงบักหยังก็มีหมดค่ะพี่น้องบักทั่วพุ่มเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็อันเบี้ยอัญชันค่ะพี่น้องนี่เนาะค่ะ พุ่นนะคะต้นทูนต้นหยังก็มาปลูกผสมผสานกันค่ะพี่น้องจ้ะ พุ่นนะคะอันนี้ก็หอมแดงกำลังขึ้นงามค่ะกำลังงอกงามเนาะจ้ะเนาะ อืม ตอนนี้ว่าห่างอยู่พ่อมันขึ้นงามๆมันก็สิทีเนาะจ้ะเนาะ พุ่นนะคะพี่น้อง เบิ่งนะคะ อันนี้ก็ต้นผักอีตูค่ะพี่น้องเบี้ยผักอีตูแมงลักค่ะ ยังในเอาวานลงในแปลงเงินแปลงอันหอมนี่แหละค่ะ นี่จ้ะ พุ่นน่ะ ทีเลิศปึดเลยจ้ะ เดี๋ยวมันก็ พอมันใหญ่ขึ้นมานี่มันก็สิทีเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าห่างอยู่ นะคะเพราะว่ามันบ่ทันได้ใหญ่เพิ่งได้สิบสามมื้อค่ะพี่น้องสิบสามวันเองค่ะ นะคะ นี่ก็ผักคะน้าจ้ะผักคะน้าที่แปะไว้เนาะจ้ะเนาะ กำลังสิงามค่ะกำลังสิใส่ปุ๋ยขี้งัวนะคะพี่น้อง อืมจ้ะ พูดนะจ้ะ นะคะพี่น้องเบิ่งค่ะ ผักคะน้าที่แปะไว้กำลังงามนะคะ อืม นะคะก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่าสวนผักสวนครัวยายนงกำลังสิงามค่ะ นะคะปลูกผักกินค่ะเมียฝรั่งบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ อันนี้ก็มีนะคะพี่น้อง ผักสมุนไพรนี่ก็มีค่ะ นะคะ นี่ค่ะมึงเนี่ยค่ะมันออกเองนะคะเป็นกาต้นมะเขือจ้ะ อืมมันมาน้ำขี้ดินค่ะมันมาน้ำดินนะคะนี่บ่ได้หว่านนะคะพี่น้อง มันมาเองจ้ะน้ำอันน้ำดินค่ะ ก็เลยบ่ถอนออกเนาะค่ะเนาะหนาลึดปึดเลย เลี้ยวไว้จังซี่ล่ะค่ะเดี๋ยวก็เอาไปปลูกหม่องอื่นเนาะจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ นะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะกะ บ่มีหยังหลายก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพืชผักสวนครัวที่ยายนงปลูกไว้หลังบ้านค่ะพี่น้อง ปลูกผักไว้กินปลอดสารพิษค่ะเป็นการประหยัดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ซื้อเพราะว่า เดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงเนาะค่ะพี่น้องราคาแพงขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ มะละกอบักฮุงนี่ก็ขึ้นเนื้อหมูก็สองร้อย โอ้ยซื้อซี่โครงมื้อเช้านี่ สองร้อยพุ่นน่ะค่ะพี่น้อง ขึ้นคักขึ้นแน่จ้ะราคาขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวยายนงสิเอาอันเก็บนะคะเนาะ เก็บไปแกงใส่หมูค่ะ เก็บผักกาดน้อยไปแกงแกงใส่หมูนะคะพี่น้อง เอากะละมังมาใส่ก่อน นี่ค่ะสิย้อนออกจ้ะพี่น้องมันหนาโพดจ้ะ อืม นี่ค่ะ ต้องถอนออกคันบ่ถอนออกบ่ได้ค่ะ มันถี่เกินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเป็นผักกาดน้อยค่ะเอาไปแกงใส่หมูนะคะ ล้างออกแกงเทิงไอ้แกงเทิงรากมันเลยจ้ะพี่น้องนะคะ พูดน่ะที่คักหลายจนว่าต้นจอยเนาะค่ะเนาะเนี่ย ที่ย้อนออกค่ะ คำว่าย้อนก็คือถอนเนาะค่ะเนาะ ถอน ถอนออกบ่บ่หมดนะคะคือหย่อนภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ไปล้างเนาะค่ะเนาะ กำลังแซ่บๆล่ะค่ะนี่ต้นอ่อนๆนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้ใดอยากมาเอาเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ต้นน้อยๆอ่อนๆนี่มันแซ่บจ้ะ เดี๋ยวไปล้างเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถอนเอาจากแกงหม้อหม้อแกงนึงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเอาออกปลูกค่ะเอาออกปลูกเป็นแปลงเนาะจ้ะเนาะถอนออกจากแปลง นี่ก็จะเอาไปปลูก เป็นแปลงใหญ่อีก เนาะค่ะ ทีมันทีเกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันก็สิลวกนี่จังซี่ล่ะค่ะนี่เห็นบ่มันลวกแบบนี้นี่ มันทีแล้วมันสิลวกค่ะใบมันสิลวกเนาะจ้ะเนาะ ต้องถอนออกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายนงนี่เด้อจ้า นะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยายนงก็สิ ปิดคลิปไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวก็สิถอนผักไปแกง ตอนเช้านี่เนาะค่ะเนาะนี่นะคะ ผักกาดอ่อนเนาะจ้ะเนาะผักกาดดอกผักกาดจ้อนนะคะพี่น้องแต่ว่ามันต้นอ่อนอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ ต้องเอาไปตอไปแกงใส่หมูค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันน้อยอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่มันทีเกินถ้าบ่ถอนออกมันก็สิลวกสิตายล่ะค่ะพี่น้องจังที่บอกนั่นล่ะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้ายายนงถอนผักไปแกงก่อนจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า สวัสดีค่ะ